หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊พามาทำยำผักแบบลาวนะคะ สูตรทำกับข้าวหม่ามี๊ไม่มีตายตัวนะหม่ามี๊เห็นว่าเออถ้าเขากินทำแบบนี้แล้วน่าอร่อยหม่ามี๊ก็เปลี่ยนแปลงเอานะคะหมักผักเราไม่ต้องไปตามเป๊ะกับเขานะคะ เรามีอันไหนที่มีอยู่ในครัวแล้ว ก็เอาเลยจัดตามนั้นเลยนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ง่ายและมีประโยชน์มากอร่อยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราลวกผักกันก่อนนะคะ วันนี้หม่ามี๊จะทำยำผักแบบลาวนะคะหม่ามี๊มีแค่ อ่า ผักก้านจอง ผักตบนะคะ แล้วก็ผักบุ้งแค่นั้นนะคะ วันนี้ มีแค่ไหน มีผักแบบไหนก็ใส่ได้หมดค่ะ เป็นมันเป็นผักแบบ ยำแบบสไตล์ลาวนะคะ เห็นเขาทำกัน ใน ติ๊กต็อก อยากกินกับเขามั่ง ผักมีแบบมีแค่นี้ค่ะ ชอบผักสุกแบบไหนก็เอาตามชอบเลยนะคะหม่ามี๊ชอบแบบกรุบๆ ไม่ชอบแบบเละนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเอาน้ำเทออกนะคะหม่ามี๊จะใช้จะยำในนี้เลย ตำถั่วเสร็จแล้วต่อไปพริกกับกระเทียมนะคะ พริกกับกระเทียมเผ็ดมากน้อยเอาที่สะดวกเลยนะคะ พริกเสร็จแล้วค่ะตำไม่ต้องละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปรุงกัน ก็จะใช้น้ำปลาร้านะคะ มะนาวแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คืองาคั่ว วันนี้หม่ามี๊มีขิงนะคะ ขิงปกติแล้วก็จะหั่นใส่กับพริกนะคะ ไอ้ตำใส่กับพริกกับกระเทียมนะคะ แต่หม่ามี๊ไม่ไม่หั่นไม่ตำนะคะหม่ามี๊จะกินแบบนี้เลย ชอบกินขิงนะคะหม่ามี๊จะหั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้นะคะทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบกินแบบไหนอยากกินแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ มาค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำลงไปนะคะ พริกกับกระเทียม ขาดไม่ได้คือผงชูรส น้ำปลาร้าค่ะกะเอานะคะ ไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะอันนี้หม่ามีไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าน้ำปลาร้าเค็มแล้วนะคะ บีบมะนาวใส่ค่ะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะหน่อยอ่ะคนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยเนาะ ยำผักแบบลาวเห็นเขากินกันใน ติ๊กต็อก แล้วอยากลองกินดูนะคะผักนี้ใส่มี ยอดฟักทองยอดบวบยอดมะระแมวอะไรใส่ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วขิงซอยค่ะปกติแล้วเขาเอาขิงลงไปตำกับพริกเนาะแต่อันนี้หมอมีไม่ตำนะคะหั่นเอาค่ะเพราะหมอมีชอบกินขิงอ่อนเนาะ ขิงอ่อนมีประโยชน์อย่างแรง นี่เลย อืมหอมมากเลยนะ เออเห็นเขาเห็นน้องๆเขากิน แล้วมันน่าอร่อยค่ะคนชอบกินผักอาจจะชอบมากๆคนไม่ชอบกินผักนี่ก็ เขาก็ไม่ชอบอ่ะเนาะอ่ะ เสร็จแล้วใส่ถั่วป่นค่ะถั่วป่นนะคะถั่วป่นมากน้อยแค่ไหนชอบเยอะก็ใส่เยอะหมอมีชอบเยอะหมอมีก็จะใส่เยอะหน่อยนะ อืม นี่เลย มันจะอร่อยตรงเข้มข้นก็ตรงถั่วป่นเนี่ยเนาะเออ โอ้ยหอมมาก หอมจริงๆอืม เสร็จแล้วหมอมีใส่ผักชีลงไปด้วยนะคะ เสร็จค่ะยำแบบลาวๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้คืออะไร คือ งาคั่วค่ะอันนี้งาดำกับงาขาวหมอมีคั่วผสมกันนะคะ มากน้อยใส่ตามชอบไปเลยนี่ ชอบเยอะใส่เยอะ งาคั่วกับงาขาวค่ะ โอ้ยสีสันมันก็จะ แตกต่างขึ้นไปอีกนะคะ เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเครื่องเคียงเกาหลีไปเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยชิมรส กินกับข้าวสวยข้าวเหนียว มีไก่ทอดเข้าไปด้วยโอ้ยแซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะยำผักแบบลาวนะคะ